การแสดงชุด ฟ้อนสาละวัน อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่า อาจารย์พุทธา เพียรปัญญา อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์สุภาพรรณพงษ์ แก้วคำใส แสดงโดย นายภูมิรพี เทพดุลยพัฒน์ นางสาวงามตา ชาแท่น ลำสาละวัน เป็นวัฒนธรรมของชนชาติลาวอีกประเภทหนึ่ง การลำสาละวันเป็นการแสดงเก่าแก่ที่กำเนิดมาจากการทรงผีไท้ผีแถน ตามความเชื่อดั้งเดิมแล้วกลายมาเป็นมหรสพของชุมชน และได้ประยุกต์เพิ่มกลอนลำให้เกิดความสนุกสนาน ประกอบท่าทางเคลื่อนไหวของร่างกายโดยอิสระตามธรรมชาติ แรกเริ่มเป็นการเล่นโดยทั่วไปในหมู่ชาวบ้าน แล้วแพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทย ได้รับความนิยมมายาวนาน ด้วยท่วงทำนองที่ไพเราะ จังหวะสม่ำเสมอ นอกจากจะสะท้อนให้เห็นแนวทางการเกี้ยวพาราสีระหว่างชายหญิงแล้ว โวหารเปรียบเทียบที่ใช้ในกลอนลำ ได้สะท้อนให้เห็นถึงความงามของการใช้ภาษา นอกจากนั้น ท่วงทำนองของการลำยังมีการเอื้อนที่เป็นลักษณะเฉพาะตัว ลำสาละวันจึงเป็นเอกลักษณ์ของชาวสาละวันมายาวนาน ยังคงไว้ซึ่งความไพเราะ และเป็นการร้อยเรียงภาษาที่บอกเล่าเป็นทำนอง ให้ทราบถึงอดีตที่รุ่งเรืองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้อย่างดียิ่ง
โอ้ยน้อ โอ้น้อสารวันเฮานี่สีวิไลเติบใหญ่เด้น้อ โอ้น้อภาษาสุขสื่นใจก้าวหน้าไปเรื่อยๆหุ่งเฮืองหน้าบ่ถอยทานเออโอ้ยนะ ขาเดียวสารวันขาเดียวขาเดียวสารวันขาเดียวขาเดียวแล้วก็แขนเดียวน้ำแน่ แขนเดียวสารวันแขนเดียวแขนเดียวสารวันแขนเดียว โอ้ยน้อ โอ้ย โอ้น้อสวนกาแฟก็มีพร้อมสวนไปย้ำไปใต้ต่ำแน่ทอ โอ้น้อธรรมชาติแห่งนี้มีหลายอันนับบ่ถ้วนจึงสวนท่านไปเที่ยวชม แน่ทอโอ้ยนา เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกัน เกี่ยวกันสารวันเกี่ยวกันเกี่ยวกันแล้วก็ยิ้มใส่กันแน่ ยิ้มใส่กันสารวันยิ้มใส่กัน ยิ้มใส่กันสารวันยิ้มใส่กัน โอ้ยน้อ โอ้ โอ้น้อมีทั้งเขื่อนไฟฟ้าเสเสเพิ่นสร้างใหม่ได้น้อ โอ้น้อให้แสงไฟหุ่งแจ้งประสาซื่นแม่นซื่นสม นานา โอ้ยนา ตบมือสารวันตบมือ ตบมือสารวันตบมือถอยหลังสารวันถอยหลัง ถอยหลังสารวันถอยหลังถอยหลังแน่ สาละวันเอ๋ย โอ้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  นา ก้าวไปสาละวันก้าวไป ก้าวไปสาละวันก้าวไปก้าวไปสาละวันก้าวไป โอ้ยน้อ โอ้ โอ้น้อสาละวันเฮานี่อุดมดีคือเพิ่นสาเดนอ โอ้น้อมีกะเตใบซาหมากแตงมีขับพร้อมเขาในนาล้นเล่ามันสีเศร้าอยู่บ่อนใด ท่านเอ๋ยโอ้ยนา สารวันจงพร้อมกันก้าวไปมีชีวิตใหม่ใบหน้าเบิกบานสมคำที่เขาลือเขาขานแสนสำราญพวกสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงไอ้เหมือนหงเล่นน้ำเตี้ยให้งามโอ้ยให้จำจำดีเสินเศร้าสารวันเสินเศร้า